เพราะว่าข่าวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้
ครับ
ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นกระแสข่าวลือแต่โอ้มันแรงนะเมื่อวานเนี้ย
อือฮึ ใช่ฮะ
คืออยู่ดีๆก็มีข่าวมาค่ะ บอกว่าถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์ได้ 4 สมัยติดต่อกัน มีสิทธิ์ที่เป๊ปจะตัดสินใจลาออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ประมาณว่าแบบก็ได้หมดทุกอย่างแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะพอแฟนบอลวงเล็บทีมอื่น เห็นข่าวนี้ โอ้โห พี่ครับ ให้แชมป์พี่เขาไปเลยครับ ให้เขาไปเลย <laughs> พอแล้ว
พวกกลัวพวกกลัวนี่ไม่เห็นกลัวเลย
พอแล้ว
เพราะไม่เคยลุ้นแชมป์มานานแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เออ
เออนะ
ครับ
ทีนี้มันมายังไง เดี๋ยวไปดูซิคุณป๊อป
โหมานานแล้ว
อืม
ก็จริงๆมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะครับต้องย้อนกลับไปว่าซิตี้เองเนี่ย ยอมรับตามความเป็นจริงครับผู้จัดการทีมกับบอร์ดบริหารเองก็ฟัดกันมารอบแล้วว่า
อืม
ถ้าเขาโกหกผม
ค่ะ
ผมจะลาออกทันทีจำได้ไหม
ใช่จำได้จำได้
นี่คือคำพูดของโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอลาแต่หลังจากพอเขาไปเคลียร์มาเสร็จนะครับคำพูดของเป๊ปก็เหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับว่าผมมั่นใจว่าแมนซิตี้ไม่ผิด
อืม จะ ไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
นะทีนี้ไอ้115 คดีเนี่ย เขาก็มี deadline ชัดเจนว่าจะตัดสินกันในซัมเมอร์ปีหน้า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเป๊ปเนี่ยเขาเคยพูดแบบเนี้ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า3ครั้งแล้วนะครับว่าเขาเองเนี่ย challenge มาทุกอย่างแล้วเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนคนนี้มีนโยบายในการคุมทีมแค่3ปีมาแต่ไหนแต่ไร
อืม ค่ะ ใช่
ก็คือคุมบาร์ซ่า3คุมบาเยิร์น3เขาบอกว่าไอ้ตัวเลข3เนี่ยเป็นเพราะหลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็นกราฟลง นะครับแต่ว่ากับซิตี้เนี่ยแค่ฤดูกาลที่2ครับ
อืม
เขาก็บอกแล้วว่าโอ้โหถ้าจะได้แชมป์พรีเมียร์กับเรือใบสีฟ้าเนี่ย3ปีเขาไม่พอแน่
อืม
เพราะฉะนั้นที่เขาอยู่มา 2016-17 นะครับ
ค่ะ
เขามาเพราะมูรินโญ่จนมูรินโญ่เปลี่ยนไปกี่ทีมแล้ววะ
โอ้ใช่ <laughs>
คุมแมนยูไปสเปอร์
ไป โอ้จริง
คุม
ไปโรม่า
โรม่า
อืม
ถูกป่ะคือคุมหลายทีมากเป๊ปยังอยู่นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับกวาร์ดิโอล่ามีความรู้สึกว่าเขาได้หมดแล้วเขารอแชมเปี้ยนลีกปีเดียว
อ่ะ
ซึ่งฤดูกาลที่แล้วได้
ได้แล้ว
พอมาฤดูกาลนี้ ไอ้3ปีซ้อนเขาคือเทียบเท่าเฟอร์กี้
ใช่ แล้วนี่ถ้าเกิดสี่สมัยมันแทบไม่มีเลยนี่
4สมัยซ้อน ไม่มีครับ
ไม่มีใครเคยได้สี่สมัยซ้อนเลย
ก็ถึงบอกนะฮะแฟนแมนยูเนี่ยตอนที่ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้คั่วแชมป์มาเนี่ย
อืม
แฟนปีศาจแดงเลือกไม่ถูกฮะเพราะว่าถ้าหากหงแดงได้แชมป์มันคือ20สมัยเท่ายูไนเต็ด
อ่าค่ะ
แต่ถ้าปล่อยให้ซิตี้ได้มันคือเซอร์อเล็กซ์เจอทำลายสถิติ3ปีซ้อน
อ่าใช่
ผมก็เลยไม่เชียร์ใครเลยไงเพราะไม่ <laughs> ยังไงผมก็โดน
มีคนบอกว่าคล็อปไปแล้วเป๊ปก็ไม่สนุกแล้ว
<laughs> มีโอกาสฮะเหมือนเมสซี่กับโด้ไง
ก็เป็นไปได้นะ มีหลายทฤษฎี คืออันเนี้ยข่าวเนี้ยมาจาก The Athletic ด้วย
ครับ
มันก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แบบเหมือนแบบฟุตบอล transfer หรืออะไรอย่างงี้ที่ยังเป็นสาย
ใช่
gossip ซุบซิบพอเป็น The Athletic เนี่ย มันก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เขาไปได้ยินอะไรมาหรือเปล่า
ก็อย่างที่คราวที่แล้วผมไปห้องแต่งตัวไงพี่
อ่า
ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเจอสตาฟ
อืม
ป้าแกพูดเยอะแล้วที่ป้าแกบอกผมว่าเป๊ป ไม่อยากให้ลูกสาวคนเล็กเรียนที่อังกฤษ
อืม
คนที่นี่ก็เลยกังวลว่าเอ้ยกลิ่นมันไม่ดีนะเขาพูดถึงลูกสาวบ่อย
เออ แล้วเหมือน เหมือนภรรยาเขาย้ายมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกลับไปอยู่ที่สเปนหรือสักอย่างอะใช่ไหม
โอ้แต่ไปช้อปปิ้งอิตาลีบ่อยมากนะเหมือนไม่ค่อยอยู่อังกฤษนะ
ใช่โอ้แต่ระดับเนี้ยค่ะเขาไปคือแล้วยิ่งอังกฤษน่ะคุณผู้ชมการไปยุโรปอ่ะมันเหมือนบินไปเชียงใหม่อ่ะ <laughs> นึกออกปะมันบินแป๊บเดียวไง2
อืมใช่
ชั่วโมงแล้ว
ใช่
ระดับภรรยาเป๊ป กวาร์ดิโอล่า
domestic ง่ายๆเลย
เช้านี้ฉันอยากบินไปกินข้าวที่อิตาลีแล้วก็บินกลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้เรื่องครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะ
อืม ครับ คือเขาเกริ่นเรื่อง ความท้าทายหนึ่งเรื่องครอบครัวเขาพูดเรื่องลูกสาวมา2 รอบแล้วก็แน่นอนฮะไอ้115คดีเนี่ยมันมัวหมองเขาไง
อืม อืม อ่า อืมใช่
ความเป็นจริงถ้าเขาโดดได้ก่อนเนี่ย
ใช่
อันนี้เรายอมรับความตามความเป็นจริงว่า
ไม่หรอกเป๊ปบอกรำคาญ พวกนี้มันชอบมาจีบลูกสาวฉัน
เดลี่อาลี่เหรอ
<laughs> ลูกสาวสวยมาก
ลูกสาวสวยทุกคน
เออลูกสาวสวยทุกคนก็ภรรยาเขาสวยขนาดนั้น
อืม โอ้ยเป๊ปตอนหนุ่มๆไม่อย่างหล่อเลยตอนใส่เบอร์4 บาร์เซโลนา
หล่อใช่เป๊ปก็หล่อแต่เอออันเนี้ยไอทฤษฎี
ทุกวันนี้ยังหล่ออยู่เลย
เขาจริง <laughs> จริงเวลาเขาแต่งตัวนะเราชอบเวลาเขาแต่งตัวแบบ
แฟชั่นจ๋าอยู่เลย นะ
มีผ้าพันคอมีอะไรที่มันแบบลุกดูในแบบมากเลย
ครับ
อ่ะก็ว่าไปก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะเรื่องนี้แต่ มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่เขาอาจจะได้กลิ่นอะไรมาก่อนเนาะเรื่องตัดสินคดีอะไรเงี้ย
โอ้ มันแรงมาก
อืม
เหมือนที่คุณได้กลิ่นอ่ะ
ทำไมคะฉันไม่ได้กลิ่นอะไรจมูกฉันตอนนี้จมูกฉันตันฉันเป็นภูมิแพ้
<laughs> เออ
เออเอาไปดูฮาแลนด์กันหน่อยเรื่องของฮาแลนด์เนี่ยก็คือล่าสุดมีข่าวดีนะคะว่าฟิตแล้ว
ครับ อืม
พร้อมเจอวูฟนี่ซิตี้เองบอกเลยเขาไม่คิดที่จะปล่อย แบบตอนนี้คือคู่แข่งยังไงก็ตามแต่ซิตี้บอกว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
มันเป็นนัดที่อาร์เซนอลลุ้นอยู่นะเพราะว่าตามสถิติเขาชอบเสียคะแนนกับวูฟ
ใช่เพราะว่า โอ้ตามสถิติถูกแต่ทีเนี้ยเนี่ยนี่เป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะว่าตัวหลักเนี่ยอยู่กันครบและเออร์ลิงฮาแลนด์เองเนี่ยก็ น่าจะได้ลงในเกมนี้ด้วย
อืม
ฟิตพร้อมลงนะคะส่วนคนที่ยังต้องลุ้นเนี่ยมีแค่ลูเวนดิอาสกับฟิลโฟเดนที่ป่วยไม่สบายนะเดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มสูบบอกเลยเจอกันแหละวูฟแฮมตัน